ห้า ท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์ เอฟ เอ็น ที Channel by Army เอดิสัน คาวานีท่านักธนูของเอดิสัน คาวานีนั้นมาจากชารัวชนเผ่าพื้นเมืองของประเทศอุรุกวัย และอินเดียคาวานีลูกสาวของเขานั่นเอง โดยลูกธนูที่หยิบออกมาและยิงออกไปนั้น หมายถึงอินเดียชื่อลูกสาวของเขาที่สื่อถึงความเป็นอุรุกวัย และชนเผ่าชารัว ชนเผ่าพื้นเมืองของประเทศของเขาลุยส์ ซัวเรสท่าดีใจที่จูบที่ข้อมือและนิ้วทั้งสี่ของซัวเรสนั้นมีที่มาดังนี้ โดยการจูบที่นิ้วนางหมายถึงโซเฟียบอบบี้ภรรยาของเขา การจูบที่ข้อมือคือการจูบรอยสักชื่อของลูกทั้งสามของเขาที่สักเอาไว้ และการจูบที่นิ้วทั้งสามหมายถึงเดฟีนา ลาตาโล และเบนจามิน ชื่อลูกของเขานั่นเอง คิลิยัน เอ็มบัปเป้ ท่าฉลองประตูด้วยการยืนกอดอกของเอ็มบัปเป้มาจากเอธาน เอ็มบัปเป้น้องชายของเขา โดยเอ็มบัปเป้เล่นเกมฟีฟ่ากับน้องชายและยิงประตูได้ เขาจึงลุกขึ้นมายืนกอดอกเพื่อขิงน้องชายของเขา ผ่านไป ห้า นาที เอธานบอกเอ็มบัปเป้ว่านายควรใช้ท่านี้เป็นท่าดีใจนะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเอ็มบัปเป้จึงใช้ท่านี้ฉลองการทำประตูลีโอเนล เมสซี่ท่าดีใจของนักเตะต่างดาวผู้นี้ก็คือการชูนิ้วทั้งสองขึ้นไปบนฟ้า โดยการที่เมสซี่ฉลองการทำประตูด้วยท่านี้ เพื่อเป็นการอุทิศให้กับคุณยายที่รักของเขา เมสซี่เล่าว่าคุณยายเป็นคนที่ทำให้เขารู้จักการเริ่มเล่นฟุตบอล แต่น่าเสียดายที่คุณยายไม่สามารถรับรู้ว่าเขามาได้ไกลแค่ไหนแล้ว คริสเตียโน โรนัลโด ท่าดีใจที่เขากระโดดไปกลางอากาศ ลงมาบนพื้น ผายมือออกสองข้าง และพร้อมกับตะโกนว่า โดยที่มาของคำว่าซูนั้นมาจากเวลาที่พวกเราชนะ พวกเราจะตะโกนคำนี้กัน ซึ่งแปลว่า yes ในภาษาอังกฤษ ส่วนท่าดีใจมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลยแหละ มันเกิดแบบธรรมชาติด้วยนะ โรนัลโดเล่าให้ฟัง